สวัสดีค่ะ ร้านเสริมสวยกิ๊กบิวตี้ช็อปนะคะ วันนี้จะมายืดโคนนะคะ หลังจากที่ลูกค้ายืดผมจากที่ร้านไป โคนผมเกิดใหม่ฟูฟ่องก็เลยมาทำการยืดโคนกันค่ะ วันนี้กิ๊กใช้น้ำยายืดได้ดัดได้ของเชฟวี่สูตรเคราตินนะคะ ผมลูกค้าค่อนข้างที่จะแข็งแรง กิ๊กก็จะลงน้ำยาสูตรแข็งแรง หนึ่งถึงสี่ เลยค่ะ ทิ้งน้ำยาไว้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะคะ เมื่อลงน้ำยาเช็คความยืดหยุ่นได้แล้วนะคะ ก็จะนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูล้างสารเคมีของสามบวก เพื่อเป็นการดีท็อกซ์หนังศีรษะให้ลูกค้านะคะ จากนั้นก็ทำการบำรุงทำสปาร้อนด้วยทรีทเมนต์นาเวนซี่ล้างผมลูกค้าให้สะอาด และทำการไดร์รีดหนีบให้เรียบตรงได้เลยค่ะ น้ำยายืดได้ดัดได้ของเชฟวี่นะคะ สามารถสระผมได้เลยทันทีหลังทำมัดได้เลยติดกิ๊บได้เลยค่ะ ที่สำคัญกลิ่นหอมไม่เหม็นเคมีนะคะ และยังสามารถใช้ในการดัดดิจิตอลได้ด้วยนะคะ เมื่อเราทำการรีดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาลงน้ำยาโกกครีมกันค่ะ น้ำยาโกกเราจะทิ้งเวลาไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เมื่อลงน้ำยาโกกครบเวลาก็จะนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูเคราตินของสามบวก และบำรุงด้วยสปาเคราตินของสามบวก จากนั้นก็นำลูกค้ามาเป่าผมได้เลยค่ะ ก่อนเป่านะคะ กิ๊กฉีดสเปรย์น้ำนมป้องกันความร้อนของ เอ็น ดับเบิลยู จากนั้นก็เป่าให้แห้งสนิทได้เลยค่ะร้านเสริมสวยกิ๊กบิวตี้ช็อปนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านวังวัด ตำบลกุดน้ำใส อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจอยากทำผม รบกวนสอบถามจองคิวล่วงหน้านะคะ เพราะว่าช่างมีแค่คนเดียว หรือเพื่อนๆคนไหนสนใจผลิตภัณฑ์ สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอ หรือสามารถทัก inbox มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ หลังซื้อผลิตภัณฑ์กิ๊กมีเทคนิควิธีการทำให้สามารถสอบถามได้ตลอดเลยค่ะ การยืดหรือดัดวอลลุ่มที่ร้านนะคะ จะเป็นการเป่าแห้งจบงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ น้ำยาของเชฟวี่ก็มีส่วนผสมของเคราติน ทำให้ผมตรงเงางามเป็นธรรมชาติ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยืดตรงถาวรสูตรเคราติน ผมลูกค้าก็จะตรงเงางามเป็นธรรมชาติแบบนี้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กิ๊กด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ